สวัสดีครับทุกคน นี่ผมจะพามาดูอะไรนะ
ไปดูหนอนครับ
ดูหนอนใช่ไหม
ได้ ครับจะดูหนอน
วัชพืช ต้นครุฑเนาะ ต้นดอกไม้ที่เอาไว้ไหว้พระนะครับ ต้นครุฑ ผมเจอหนอน หนึ่งตัว
แล้วก็ไหนอ่ะ
นะ
ไหน
หนอนชิมีจุไดนะครับบางคนกลัวมากนะครับ
แล้วก็
น่ารักแต่ว่า น่าขนลุกด้วย เดี๋ยวพ่อหาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน ไหน
นี่นะครับ อุ้ยสองตัวกวินขยับออกมาก่อน เห็นไหมครับนี่
แล้วก็ไหน
เห็นไหมทุกคน
อันนี้
ว่าแล้วต้นไม้เหี่ยวๆใช่เลยนะครับ
ไหนอ่ะ
ถ้านอนบุกลุกต้นไม้จะใบ
ไหน
อะไรเขาเรียกอะไร
ไหนไหน
มันจะขาดแหว่งๆนะ นี่ไง
ไหน
นี่
เฮ้ย
โฟกัสไหมทุกคน
จริงด้วยจริงด้วยเหรอพ่อ
นี่น่ารัก
อะไรอ่ะ
น่ารักนะครับแต่บางคนขนลุกเนาะ กวินเอาไหม
เอาอ่ะ
ต้องจับออกนะครับ จับออกนะ กวินมาเอาเร็ว
ไหน
นี่นะครับทุกคน
ไหนอ่ะ
นี่ไงถือเอา
เฮ้ย หนอน หนอนตัวเล็กจังเลยน่ารัก
น่ารักเหรอ ถือเอา อีกตัวหนึ่ง ผมเห็นสองตัวนะ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่หนอน นี่อะไรนะร้องยังไงนะเพลงซิเมจูได ซิเมจูไดซิเมจูไดนะครับเอาหัวใจเธอมา นี่
หนอนตัวเล็กอ่ะเนี่ย
เฮ้ยนะครับเฮ้ย สองตัว สองตัวนะครับ
สองตัวเลยอ่ะ
น่าจะมีอีกเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวหาอีก กำจัดเอาออกไปแล้วสองตัว เอาไปปล่อยตรงอื่นนะครับ เราจะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านนะครับ มันไปฝากใส่ต้นไม้เพื่อนบ้าน ไหนดูอีกก่อน ไหนน้องกวินเจอไหม เจอไหมหาอีกหน่อย
ไม่ใช่
ไหน เจอไหมเจอไหม หาชี้กวินตาดีน่ะ สายตาดีนะหาดูซิ
ไม่เห็นได้มีเลย
ไม่เห็นมีเลยนะ เป็นต้นไม้หน้าบ้านของผมเองนะครับ ไหนดูต้นนี้หน่อย
ต้องนี้
ต้นนี้มีไหม
ไม่มีกิ่งของเพื่อน
หมดแล้ว หมดแล้วแหละ <laughs> หมดแล้วนะครับ
แล้ว
เอาไว้ไหว้พระนะครับ ก็ออกมาเยอะนะครับ ปลูกไว้ไหว้พระ หมดยังกวินเจออีกไหม
ไม่เจออีก
นี่ไงมองข้ามได้ไงเนี่ย มี3ตัว
ไม่จับตัวเฉยเลย
นะครับ เห็นไหม
เจอแล้ว
เห็นไหมเอ่ย น้องกวินวิ่งแล้วเนาะ ออกมาเลย นี่
เฮ้ย
ชึบ3ตัว
แค่ตัว
เห็นไหมทุกคน3ตัวแล้วนะครับ
ข้างนี้
ชิมิจุดายนะครับ หมดยังหมดยัง2ตัว3ตัวแล้วใช่ไหม ไหนนะ
นี่นะ
ฮะเจอไหมเจอไหม หมดแล้ว <laughs> ครับทุกคน
เขามีอีกอยู่
<laughs> ใช่เหรอ
ได้
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วแหละ ครับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับพามาจับหนอนนะครับทุกคน <laughs> ไว้เจอกันไลฟ์สดดีพินนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
เขาจะเอาขึ้น